จังหวัดชลบุรีตำรวจ รวบแก๊งอินเดียใช้พัทยาเป็นที่ตั้งเว็ปพนันออนไลน์ยึดของกลางอื้อ-เงินหมุนเวียนหลายล้าน เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกณภัสพงษ์ โฆษิตสุริยมณีผู้กำกับตม.จังหวัดชลบุรีพันตำรวจโทกวินวัฒน์ อารยะสุริวงศ์รองผู้กำกับตม.จังหวัดชลบุรีนำกำลังชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าตรวจสอบห้องพักภายในคอนโดแห่งหนึ่งย่านถนนซอยเทพประสิทธิ์ สิบเจ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังสืบทราบว่ามีกลุ่มชาวอินเดียมีพฤติกรรมแอบลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย เมื่อไปถึงคอนโดดังกล่าว ตรวจสอบห้องพักชั้น สอง ห้อง สองศูนย์ห้า พบกลุ่มชาวอินเดีย ห้า คนกำลังนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและมีโทรศัพท์มือถือกว่า ยี่สิบ เครื่องวางเรียงรายเกลื่อนโต๊ะตำรวจจึงแสดงตัวขอตรวจค้นเบื้องต้นสามารถยึดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้ สาม เครื่องโทรศัพท์มือถือ ยี่สิบสอง เครื่องแท็บเล็ต หนึ่ง เครื่องบัตรเครดิตการ์ดและสมุดบันทึกการโอนเงินเข้าออกจำนวนหลายล้านรูปีคิดเป็นเงินไทยประมาณ สอง ล้านบาทซึ่งลักษณะการโอนเงินคล้ายกับเติมเงินเข้าระบบเว็บพนันออนไลน์ ต่อมาตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้เชิญตัวกลุ่มชาวอินเดียทั้งหมดไปสอบสวนขยายผลทราบชื่อคือมิสเตอร์ ชิวาม ชิวามอายุ ยี่สิบเก้า ปี มิสเตอร์ซันริฟ คัมมาอายุ ยี่สิบสี่ ปี มิสเตอร์ซากิ ซากิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มิสเตอร์คาฟิล คาฟิลอายุ ยี่สิบสี่ ปี และมิสเตอร์กัวราฟใจสวอตอายุ สามสิบเก้า ปีรวม ห้า คน โดยทั้งหมดยังให้การปฏิเสธและให้การวกวนไปมา โดยอ้างว่าทำหน้าที่เป็นแอดมินตอบลูกค้าแต่ไม่ยอมบอกว่าเป็นงานบริการเกี่ยวกับด้านใด ด้านพันตำรวจเอกณภัสพงษ์ โฆษิตสุริยมณีผู้กำกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่าการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากได้รับเบาะแสว่ามีกลุ่มชาวอินเดียลักลอบเป็นแอดมินให้กับเว็บพนันออนไลน์ของประเทศอินเดียโดยแอบลักลอบเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นฐานปฏิบัติการจึงมีการวางแผนเข้าตรวจสอบและยึดของกลางได้จำนวนมากดังกล่าวเบื้องต้นตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์และจะทำได้ตามมาตรา แปด พรก.การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นิราชนันทพลทิพย์ศรีข่าวภาพจังหวัดชลบุรีภูวนัสแสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน